เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะเตรียมประชุมครม.ในวันนี้ค่ะซึ่งมีบางส่วนเข้าทำเนียบขณะที่บางส่วนต้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ บรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะซึ่งการประชุมในวันนี้จะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี อี เอส เข้าร่วมประชุมที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลค่ะส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขจะวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากที่บ้านนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ work from home ส่วนนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากกระทรวงค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีที่ลาประชุมวันนี้นะคะจะมีนายวิษณุเครืองามนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนายพิพัฒน์รัชกิจประการนายศักดิ์สยามชิดชอบนางสาวตรีนุชเทียนทองคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์นางสาวกนกวรรณวิลาวัลย์นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ติดภารกิจลงพื้นที่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ดูสถานการณ์โควิดที่จังหวัดชลบุรีนะคะตอนนี้ติดเชื้อเพิ่มมาอีกสิบรายค่ะซึ่งก็พบประวัติเสี่ยงโยงผับทองหล่อนะคะส่วนที่นนทบุรีก็หาผู้เสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยรายซึ่งก็โยงโยงผับเช่นเดียวกัน สำนักงานสาธารณสุขของชลบุรีค่ะรายงานการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะช่วงประมาณ หกโมงครึ่งโดยบอกว่าวันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมาอีกสิบรายค่ะแบ่งเป็นคนในครอบครัวของผู้ที่ไปสัมผัสคริสตัลในผู้ที่ไปสัมผัสคลัสเตอร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับร้านคริสตัลผับในกรุงเทพมหานครสี่รายค่ะเป็นผู้สัมผัสครอบครัวผู้ติดเชื้อที่ไปงานมอเตอร์โชว์ที่นนทบุรีสองรายเป็นดีเจของสถานบันเทิงหลายแห่งในกรุงเทพมหานครและลพบุรีหนึ่งรายค่ะเป็นชาวกัมพูชาที่ต่อใบอนุญาตทำงานหนึ่งรายและก็เป็นผู้ที่มีประวัติเดินทางกลับมาจากภูเก็ตหนึ่งรายและเป็นชายญี่ปุ่นที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกหนึ่งรายค่ะซึ่งวันนี้จะมีการค้นหาเชิงรุกส่งตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มเติมสองร้อยเจ็ดรายและก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจการค้นหาการเฝ้าระวังส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของพนักงานที่ทำงานในสถานบันเทิงทั้งหมดแปดร้อยหกรายค่ะ ส่วนสถานการณ์ของจังหวัดนนทบุรีค่ะวันนี้นายแพทย์รุ่งฤทัยมวลประสิทธิพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีก็เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะว่าในพื้นที่นนทบุรีตอนนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สิบเก้า รายค่ะอยู่ในพื้นที่สี่อำเภอนะคะก็จะมีอำเภอเมืองสี่รายปากเกร็ดห้ารายบางบัวทองห้ารายบางใหญ่สามรายและก็บางกรวยสองรายค่ะซึ่งทั้งหมดนี้คือเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงจากกรุงเทพมหานครในจำนวนนี้สิบรายเป็นพนักงานในบริษัทเดียวกันที่ไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะและก็เที่ยวหลากหลายสถานที่โดยตอนนี้สาธารณสุขนนทบุรีอยู่ระหว่างการติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือผู้สัมผัสใกล้ชิดรายละประมาณ สองถึงสาม รายซึ่งรวมๆกันแล้วก็เกือบหนึ่งร้อยรายค่ะและก็จะติดตามตัวมาตรวจหาเชื้อกันต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้ติดตามได้แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกก็ยังคงอ่วมนะคะตอนนี้เราติดเชื้อสะสมไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านรายค่ะวันเดียวเพิ่มขึ้นมากว่า ห้าแสนหกหมื่น ราย สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะวันเดียวเพิ่มถึง ห้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยสาม รายและเสียชีวิตไปแล้ว สองล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะแต่ก็รักษาหายไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายมาดูประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดนะคะสหรัฐอเมริกาติดเชื้อเพิ่มมาอีก หกหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสี่ รายค่ะทำให้ยอดรวมสะสมไปอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายเสียชีวิตไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสี่สิบสอง รายค่ะบราซิลวันเดียวป่วยเพิ่มถึง แปดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเก้า รายค่ะยอดสะสม สิบสามล้านหนึ่งแสนหกพันห้าสิบแปด รายเสียชีวิต สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสี่ รายนะคะซึ่งวันเดียวเสียชีวิตกว่า สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด รายเลยค่ะ อินเดียค่ะวันเดียวติดเชื้อเพิ่มถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเก้า รายค่ะผู้ป่วยสะสมตอนนี้ สิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก รายแล้วก็เสียชีวิตไป หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยแปด รายฝรั่งเศสนะคะติดเชื้อ สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด รายเสียชีวิตไป เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายและรัสเซียค่ะติดเชื้อ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปด รายนะคะเสียชีวิต หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก รายค่ะประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะมีติดเชื้อไป สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายเพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้สองร้อยห้าสิบรายนะคะขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับค่ะจากหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนผู้เสียชีวิตเรายังคงที่ห้าสิบเก้ารายค่ะรักษาหายไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.